สวัสดีทุกท่านด้วยอยู่กับผมอนซ่านะครับ ตอนเนี้ยอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า เอ่อ AonzaGamerMan วาย ที ซึ่งถ้าผมบอกชื่อนี้ไปแล้วทุกคนอาจจะรู้ก็ได้ว่านี่ นี่มันก็คือ map ของผมนี่แหละ ผมก็จะมาประกาศเอาไว้ ประกาศเอาไว้เผื่อใครอยากจะเข้ามาเล่นที่นี่ ซึ่งไอ้ประกาศ เอ่อไม่ใช่สิหรือจะเรียกว่าข่าวสารดีวะ ข่าวสารมิติไม่ใช่ คือเรื่องเสื้อเรื่องคลิปเรื่องเสื้อประกาศเรื่องเสื้อนี่ผมก็ลบแล้วเผื่อว่าน่า น่าจะมาใส่ในคลิปคลิปนี้แหละครับ สงสัยว่าพูดติดอ่างวะ คนนี้ก็เป็นพิธีกรกับผม ซึ่งเขาพูดไม่ได้ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เปิด Discord เขาอาจจะงงๆอยู่ ซึ่งในแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกก็แค่เอาไว้เป็นบ้านเฉยๆแต่มันก็ยังทำอะไรได้อีกมากมาย ซึ่งนั่นก็คือเปิดประตูด้วยการใช้เมาส์กด เนี่ยเปิดได้จริงปิดได้จริง ด้วยการทำแบบเหมือนในชีวิตจริง ทำแบบในเหมือนบ้านคุณและในชีวิตจริง แม้แต่เตาแก๊สก็เอิ่มปุ่มเรื่องปุ่มนี่ก็หายากอยู่นะ ปุ่ม เอาอันนี้ปุ่มเปิดอ๋ออันนี้ใช่ไหม ป้าบเห็นไหมก็ยังเปิดได้ อ๋อส่วนตู้เย็นก็ อืมไม่มีอะไรเลยหิว เราน่ะหิว หน้าต่างก็แบบ ก็เหมือนกับประตูนั่นแหละก็แค่ดัดแปลงเพิ่มเติมนิดหน่อย ก็แค่ใส่สีเข้าไป ส่วนเรื่องตู้เย็นนี่ก็ปิดแสงมันไม่ได้เลยก็แค่เอามา เอามาหา หามาเฉยๆ อ๋อสามารถนอนได้แล้วก็เปิดโทรทัศน์ได้ด้วยแต่ผมจะใส่ท่านอนนี้ไว้ แบบว่าน่าจะมีเคลื่อนไหวอะไรสักอย่างนะถ้ามันมีท่านอนแบบสามารถ เฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ใส่เพิ่มไม่ใช่สิใส่ท่านอนเคลื่อนไหว ก็จะใส่แต่ ขี้เกียจนะ ไม่อยากจะใส่เลย คนนี้สบายมากเลยล่ะสามารถเปิดปิดไฟตรงนี้ได้ข้างๆนอน หรือถ้าคุณจะนอนคู่แบบอืมชายหญิงแล้วก็จะมีคนเห็น เห็นตอนดึกแล้วก็พูดว่าโอ้พวกเขาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> เอ้ยทุกคนเนี่ยอืม เอ้ยไม่ดีเลยนะเนี่ยอืมร้ายนะเนี่ยเรา น่ะ มีคนมาพบแต่เราดันเอามาอยู่ด้านบนดันเอาจุดเกิดมันอยู่ด้านบนซึ่งมันเป็นแบบ แป้นพิมพ์เออแม่พิมพ์แม่พิมพ์เลย พัดลมล่ะเปิดได้ไหม ได้สิครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู แต่มันก็จะเป็นแบบบัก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 แบบนี้อันนี้คือเบอร์หนึ่ง นี่เบอร์เอ่อพัดลมนี่ก็ติดขัดอยู่ตลอด พัดลมมักจะติดขัดอยู่ตลอดพวกเบอร์หนึ่งเบอร์สองอันนี้ก็เบอร์สาม เบอร์สามก็ไม่ได้ติดขัดอะไร เอ้ยเดี๋ยวนะนึกว่ามันเปิดมันเปิดโทรศัพท์ได้มันเปิดไม่ได้โทรศัพท์ แล้วมันยังสามารถ ทาดา ผมหาเอา ผมหาเอาสามารถมันหมุนได้ อ๋อแล้วก็มันคุยไม่ได้หรอกเรื่องเรื่องการแชร์ มันต้องหันหน้าแล้วก็คุยกันใช่มันต้องแบบแบบว่าในชีวิตจริงอะ ชีวิตจริงไม่มีการแชร์แบบ เดินไปหาและคุยกัน อย่างนี้ แต่ผมก็ปิดเสียงเอาไว้แล้วล่ะ เอิ่มในในโปรแกรมนะ ซึ่งคลิปนี้อาจจะยาวนานไม่ก็สั้นๆไป อ๋อส่วนเอิ่มคนนี้เขารู้ไหมวะ คนนี้เขารู้ไหมว่าว่าต้องเปิดประตูยังไง เขาไม่ใช่คนไทยถ้ามีตาไทยนี่ก็รู้แล้วล่ะ เอิ่มขอโทษครับมันขึ้นไปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นแม่พิมพ์ เออดีตายตายไปเลยเออดีดีขอบคุณ ส่วนเรื่องก๊อกน้ำนี่ก็แบบ เอ้ยมันเปิดไม่ได้อะคุณก็ใจ คือห้องนี้มันจะไม่มีอ่างอาบน้ำมีแต่ชั้นบนอ่ะมีที่อ่างอาบน้ำส่วนคุณนั่งขี้ได้แล้วก็ กดได้กดส้วมมันได้เลย เออ ไปไหนแล้วอ่ะอ๋อไอคนต่างชาติตายไป อย่าฝืนเลยดีกว่า เออ พาชมเที่ยวชมบ้านตัวเอง เออ โอ้ย กดปิดเอ้ยอืม จบเอ้ยเดี๋ยวนะ เออนึกว่ามันจะปิดพัดลมปั๊บมันจะหันได้อีก <laughs> นึกว่ามันจะหันได้ประตูไม่มี เออนึกว่าล็อก นึกว่าประตูล็อก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงรถ ซึ่งผมจะใส่รถแค่กี่คันวะสองคัน ซึ่งสองคันมีหนึ่งคันที่มันสามารถถือกุญแจรถแล้วก็ มีกุญแจรถ และให้เข้าไปได้ ซึ่งห้ามเข้าไปแบบเปล่าๆเลย คุณต้องมีกุญแจรถ ถ้าคุณไม่ถือแบบกุญแจแบบเปล่าๆ เอิ่ม ถ้าไม่มีกุญแจตอนขึ้นรถไปมันจะเด้ง มันจะเด้งออกจากรถ อะไรวะ อะไร อะไร เขาชื่ออะไรนะ ทาทานทานธันวา ไม่ใช่ธันวาหรอ นั่นมันเดือนธันวา น่าจะเรียกว่าคุณธันวาดีกว่า ธันวาคม เออว่ะจริงด้วย ส่วนข้างนอกคุณก็จะเห็น พื้นใช่ไหม คือผมเอามาแบบ เอามาแต่งลวดลายข้างในบ้านข้างบนบ้านอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีแบบที่เราจับเดี๋ยวค่อยทำ ซึ่งชั้นบนเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกัน ว่าว่าไปถึงไหนแล้ว อันนี้มันมีด้วยเหรอวะ อันนี้มันเคยมีด้วยเหรอ นี่ครับ นี่ไงครับ ชั้นสองก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดว่ามันจะเป็นยังไง ข้างในนี้ไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรผมลืมไปแล้วล่ะ ตรงนี้มันจะเป็น เอิ่ม ตรงข้างนอกราวจับ เอิ่ม กำแพง เออ รั้ว เออ รั้ว รั้วกระจก ตรงนี้ก็เป็นหลังคา หลังคาโดยที่ไม่มีอะไร เออ ตรง เออ ลืมเนาะว่า ว่าเหยียบได้ ตรงนี้ก็จะเป็นราวจับเหมือนกัน รั้ว มันคือรั้ว อืม ซึ่งผมอยากให้ทุกคนเข้ามาเล่น แต่ แต่ยังไงซะ อีกนานกว่าจะเสร็จ ไม่มีใครช่วย ผมทำคนเดียว หมดหนี้เลย ผมทำคนเดียวจนหมดหนี้เลย ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าบ้านเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะประกาศอีกครั้ง แต่ถ้าบ้านเสร็จแล้ว ผมก็จะทำเป็นเมืองต่อ <laughs> เป็นเมือง เอิ่ม แบบเมืองเล็กๆ แบบตึก ตึก เออ โอ๊ย เอา เออเนาะ ตรงนี้เป็นสนามหญ้า และมีถนน แล้วก็เมืองเท่า เอิ่ม พื้นที่ตรงเนี้ยเลย เนี่ย เท่าพื้นที่ตรงนี้เลย เออ สงสัยว่าเขาจะสนุกว่ะ คนนี้เนี่ยเล่นซนชิบหายเลย เอาพัดลม ใช่ มันต้องเปิดแบบของจริง บ้านมันต้องเปิดแบบของจริงเลย สาบานนะว่าปิดพัดลมไปแล้ว เออ อืม ตรงนี้ก็เป็นอาหารนั่งครัว เออ ทางนี้เป็นห้องครัว ไอ้นี่มันซนชิบหายเลย จริงจะเปิดอะไรก็เปิดให้หมด ช่างมันเถอะ มันก็เป็นบ้านเราเนอะ ใครอยากจะทำอะไรก็ตามก็เชิญ ไม่เหมือนแบบอื่นๆนี่แหละที่โดนเรา ที่โดนไล่ออกอยู่ประจำเลย สามครั้ง คือแมปหนึ่งก็จะเป็นลานกิจกรรม ซึ่งผมโกรธตอนที่แบบ ตอนแข่งว่ายน้ำ มีคนโกงอยู่คนนึงเนี่ยแหละ แต่ดันเสือก ดัน ดันแอด ดันคนแอดมินไม่เห็น แต่หลักฐานมันก็ชัดเจน แต่ดันเป็นแบบ อืม มันติดเนอะ ผมโกรธมากเลยจนที่ แอดมินไม่เชื่อ และแมปที่สอง เอิ่ม ไอ้เจ้าแข่งรถเนี่ย คือ พวกเขาเป็นเพื่อนแต่ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่แข่งรถนะ ดนตรี เออ มันเป็นดนตรีคอนเสิร์ตอะไรเนี่ย อะไรอะ เจอ เจอกันใน อาแสนหนาว อืม แค่ดนตรีนะ ไอ้คอนเสิร์ตดนตรีของเขา ไม่ใช่ ของพี่นะ เออ ของพวกพี่ๆเนี่ย ที่ทำแมปคอนเสิร์ต แต่ผมโกรธเพราะอะไรเนี่ยเหรอ เขาไม่ยอม เออ แบบว่า เอ้ย อืม เอ้ย โอ้ย เขาไม่ยอมให้ผมเล่นหรือให้เข้าไปอะไรเลย ผมก็เลยโมโหมาก โมโหจนเดือด ส่วนครั้งที่สามไม่ใช่แมปนะ แต่เป็นเรื่องของเสียง ของทำภาคเสียง ภาคเสียงก็ผมก็อยากจะหาอะไรทำเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเทสยังไง มันไม่มีบทพูด ไม่มีบทพูดเขาไม่บอกเลยว่าว่าต้องใช้บทพูดด้วย ก็แค่เนี้ยละ งั้นประกาศครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ อืม ผมจะเรียกว่าข่าวสารอะไรดีวะ ข่าวสาร A ข่าวสาร Gaming ข่าวสาร Gaming เออ ผมน่าจะเรียกว่าข่าวสารเข้า <laughs> โอ้ย ลิ้นพัน ข่าวสาร Gaming งั้น งั้นข่าวสารครั้งที่สอง มันจะเป็นเรื่องเสื้อกลุ่มเสื้อผ้าของผมเนี่ยแหละ ซึ่งไอ้คลิป คลิป เอ่อ คลิปเรื่องข่าวสารนั้นผมก็ลบไปแล้ว แล้วผมก็จะมาประกาศอีกที เผื่อไว้ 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 เออ เผื่อไว้ <coughs> ประกาศครั้งที่สอง ก็เรื่องกลุ่มนี่แหละผมได้ทำการเปลี่ยน เป็น เป็นตัว A ให้เป็น เขาเรียกอะไรก็ช่างนี่แหละ แต่ผมหามา แล้วก็พิมพ์ไว้ว่า เสื้อเสื้อให้ผมเห็นด้วย เอ็กซ์ ดี และมีคนใส่อยู่คนหนึ่ง มีโมซ่าใช่ไหมวะ M M O ลฟ่า <laughs> โทษทีครับ เอิมถ้าคนนี้ดูอยู่ ก็ผมขออภัยด้วยนะ ผมอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออก ซึ่งคนนี้เขาก็ซื้อเสื้อผมอยู่นะ แต่ แต่เขาใส่แต่กางเกงอะ ซึ่งมันเหมาะกับเขามากเลย แต่ว่าผมอยากจะเอาไอ้เนี่ยมาใส่กับเสื้อด้วย เอาไว้ด้านหลัง ส่วนตัว A ก็ที่เดิมไว้ ไว้ด้านหน้า เออ โอ้ย เสื้อด้านหน้า เออ นี่ไง ได้ตังค์แล้ว พูดปั๊บได้ตังค์เลย คนที่ซื้อไปนั่นก็คือคนนี้ครับ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าทำไมมีแต่คนซื้อรูป รูปตัว A สงสัยว่าคงขายดีมั้ง เออ นี่ไงเขาก็ซื้อแบบโดยที่ไม่ต้องซื้อตัว A คือไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าว่านี่มันคืออะไร ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วย เพราะว่าผมอยากได้เงิน ไม่ใช่สิ เรียกว่า Robux เนอะ หก นี่ไงครับ ก็ได้สิบมาละ ส่วน นี่ไง ส่วนที่ซื้อเสื้อ ซึ่งผมขอแนะนำเลยว่าอย่าซื้อเสื้อนี้เลย คือแบบมีคนเอาไปใส่แล้ว แต่ว่าตรง ตรงขอบขอบ ขอบขอบนี่มันจะแบบ อืม ปลืดมาเลย ขาวทั้งตัว แขนขาวเลย <laughs> มันจะแขนขาว ใครอยากซื้อก็อยากจะซื้อเอาไปซื้อเลย <laughs> เนื้อโซ่ที่เบื่อ มันผิดพลาดจนได้ หลอกตัง <laughs> อ จะเรียกว่าข่าวสาร Gaming ดีกว่า ผมอยากจะเอาเสื้อกลุ่มเนี่ยไปใส่ด้านหลัง แล้วก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นแบบ ตรงนี้ครึ่ง ครึ่งนี้คือขาวครึ่งหนึ่งของดำ แบบเนี้ย ครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งดำ ส่วนกางเกงก็เหมือนกัน ครึ่งดำครึ่งขาว รองเท้าก็เหมือนกัน แต่จะสลับสีไปหน่อย มันจะสลับสี งั้นคลิปสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย คลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย